สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่กันในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดวันนี้เลยก็จะมีในส่วนของโค้ดสกินปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดกระเป๋ากันด้วยนั่นเองทั้งหมด3โค้ดนะครับผมถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้ก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมถ้าดูคลิปนี้ไม่จบพี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยกดไลค์ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะฮะก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร 1,060 เพชร10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับผมเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกนั่นเองนะครับราคา 1,999 เพชรครับผมต่อ1แพ็กเกจนั่นเองก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคแล้วก็จะมีการแจกเป็นสกินปืนนะครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มาพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่เป็นแบบใหม่นะครับแล้วแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับ โอเคแล้วก็พี่ยังมีการจัดส่งของขวัญให้น้องๆที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้เองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยนะฮะพี่จะทำการจัดส่งไปให้ ได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นบัตรเป็นชื่อหรือว่าเป็นท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่มีกติกา4ข้อนะครับกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่ง channel ของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกา4ข้อนะครับไม่ยากเลยโอเคถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับสำหรับโค้ดนะครับจะมีทั้งหมด4อย่างเอ้ยไม่ใช่4อย่างดิ3อย่างนะครับอย่างแรกก็เป็นใน2 MC1 Griffin Fury นะครับก็บวกอัตราการยิง2บวกระยะ1แล้วก็ลบความเร็ว reload 1นะครับสำหรับกระบอกนี้แล้วก็จะมีในส่วนของ SCAR Arctic Titan บวก damage 1บวกอัตราการยิง2ลบ magazine 1นะครับ แล้วก็จะมีสองเป็น สกินปืนลูกซองนั่นเองนะครับเป็นใน2ลูกซองอันนี้เลยนะครับบวกอัตราการยิง2บวกความเร็ว reload 1แล้วก็ลบ magazine นั่นเองนะครับนี่นะเป็น Apocalypse นะฮะ Red นั่นเองนะครับนี่นะฮะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็ สำหรับโค้ดก็มีสกินปืนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ท่าทางนะครับท่าทางของเราเป็นในสองท่าทาง Baby Shark คันนี้เลยนะครับนี่ Baby Shark จุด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  Baby Shark นี่เลยอ่ะ Mommy Shark ติดลิขสิทธิ์นี่ไม่น่าติดเนาะนะครับแล้วก็มีกระเป๋าสะพายกระเป๋าสะพายก็จะเป็นสองของกระเป๋าพี่หลามนั่นเองนะครับใบนี้เลยเนาะนะครับใบนี้นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะสำหรับโค้ดของเรา3อย่างนะฮะก็ถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวพี่จะไปแจ้งเองว่าโค้ดอยู่ตรงไหนแต่ตอนนี้ขออัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยคาตานะใหม่ครับนี่แล้วก็ท่าทางใหม่นะเป็นของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับ มีกิจกรรมเติมเพชรด้วยเนาะ1เพชรนะครับรับพี่โดแต่ตรงนี้พี่เติมมาแล้วมันไม่ได้มันบั๊กนะครับ มันบั๊กนะครับไม่ได้นะฮะตรงนี้เนาะเห็นไหมคือกิจกรรมมันหายไปแล้วแต่พี่ยังไม่มีพี่โดนะครับนะประมาณนั้นนะครับก็หายไปแล้วนะครับแล้วก็มีส่วนของเป็นอักนะครับนี่เลยอัก ก็เป็น skin ปืนที่บวกอัตราการยิง2เนาะ แล้วก็บอกเลยว่าดีที่สุดแล้วของอักตอนนี้เนาะนะครับนะครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยชวนจังเลยนะครับอันนี้เลยนะครับเป็นอักบวกอัตราการยิง2บวกแม่นยำ1แล้วลบระยะเนาะแต่ว่าดีนะครับอักมันระยะมันเยอะอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง ใช้ระยะมากมายเนาะนะครับโอเค10ครั้งนะครับ พี่มีตั๋วฟรีอยู่นะ105ใบอ่ะจัดไป กล่องทองเลย ต้องมาอยู่แล้ว เอา กูก็อุตส่าห์ดีใจวัด ลืมมันเป็นสีทอง มันมีโอกาสได้ซ้ำทุกคน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกาตุมเป้ โอเชโอเดชิกาโอตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห ของแบบของไม่ดีนี่ออกมายิงเลยนะครับแล้วก็จะมี2เป็นกิจกรรมตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมรับของฟรีนั่นเองนะครับนี่มีร้านค้าโครโนด้วยนะครับนี่โครโนผมยังไม่ได้ผมเติมแล้วนะแต่ยังไม่ได้ก็มีรางวัล login นะครับวันที่19เนาะนะครับเดือน12แล้วก็มีสมบัติของโครโนนั่นเองนะครับนี่นะอันนี้ก็สามารถไปเก็บโทเค็นได้นะครับนะมีลงเล่นนะแล้วก็มีกิจกรรมเก็บนะเป็นภารกิจรายวันนะครับนี่นะฮะนี่เลยประมาณนี้นะครับอันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับเครื่องชาร์จนะครับชาร์จนะนี่เล่น Booyah 3ครั้งนะครับ5 kill นู่นนี่ก็ว่าไปนะครับประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็มีกิจกรรมใส่เดี่ยวอันนี้เปิดวันที่19ธันวาคมนั่นเองนะถ้าเป็นโหมดใหม่เนาะ ก็ไอเนี่ยไอเรื่อง comic race เนี่ยไอเลสเนี่ยเป็นโหมดยิงกันนะซึ่งรถมายิงกันกูงงมากเลยคิดได้ไงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมี2เป็น ผ่ามิติล่าลูกบาศก์เนาะนะสามารถไปเก็บได้ตาม map เลยนะสองลูกบาศก์นะเอาไปแลกล่มนั่นเองนะครับเก็บเหรียญตาม map เอานะไม่รู้ว่าเก็บยังไงเหมือนกันอันนี้น่าฆ่าคนเก็บเอานะฮะ10 ครั้ง โอ้โห เกลือ เกลือจัด ผมบอกเลยว่าเกลือมากนะครับ โอเค แล้วก็จะมี2เป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับนี่เป็นaddress นะแผ่นนะเป็นกระทะนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมอันนี้นะมาวันนี้ตอนเที่ยง อันนี้ตอนนี้ 10 โมงยังเล่นไม่ได้นะอันนี้พี่แจ้งกิจกรรมไว้ก่อนเลยนะครับเพราะมันตอนนี้มัน 10 โมงอยู่ยังเล่นไม่ได้นะครับผมสำหรับการอัปเดตวันนี้ก็จะมี 5 อย่างนะครับนะครับที่จะเข้ามานะฮะซึ่งบางอย่างก็เข้ามาแล้วนะครับบางอย่างก็ยังไม่เข้ามานะครับโอเคนะ10 ครั้งไป ที่เผลอไปดิ ฮันแน่ ได้เฉย เยโด ได้แล้วนะฮะถาวรเป็นอักนะคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับ skin ปืน อักนะอยู่ในหมวดนี้เนาะนะครับนี่เลยอักนะครับ บวกตังค์ยิง2จัดไปฮะ อันนี้บวกแม่นยำกับบวกอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโบย่าแต่ของพี่โดนี่ดีจริงนะมันเริ่มออกแนวเกมไซเบอร์ขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะ นะครับพี่ไม่ค่อยเข้าใจนะคิดมันได้ไงแต่ละอย่างออกแนวไซเบอร์จัดนะฮะโอเคช่างมันนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่อยากสุ่มอันนี้มากเลย อึ๊บ มาเรามาสุ่มตัวอีโวกันดีกว่านะครับอันนี้พี่ก็อัปเดตกิจกรรมกันครบแล้วนะครับไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้มาหมุนของเล่นกันดีกว่า อะชึบ ฮันแน่ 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 หรือว่ามันบั๊กอะทุกคน ไม่น่าบั๊กนะฮะ จริง อะชึบ ที่เผลอไป ครั้งสุดท้าย ที่เผลอไปพอนะครับไม่ได้มันเกินจริงเนาะนะครับแล้วก็ชุดอันนี้นะก็มีเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับผมแล้วก็กิจกรรมลูกซองก็ยังอยู่นะครับก็พวกชุดตรงนี้ก็มีให้แลกมาเรื่อยๆเนาะนะครับแล้วก็อย่างอื่นมีกล่องไอ้ กล่องเที่ยงธรรมตรงนี้เนาะ อันนี้พี่ก็ได้มาหลายอย่างแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่า นะ10 กล่องครับผม350เพชร อะชึบ เกลือว่ะ เกลือจัด โอ้โห พี่คิดว่าคงจะเกลืออย่างนี้ต่อไปเนาะโอ้โห แม่ มี 33/100 อยากได้หน้ากากแล้วก็ทรงผมมันมากเลยเอาหน้ากากได้แล้วนะของผู้ชายนะครับโอเคแล้วก็ อีก10ครับผม อาชึบ สุ่ม35บ้าง เท่าไหร่70แล้วนะตอนนี้70 70ก็แลกอะไรไม่ได้นะ ที่อยากได้ก็คือจะเป็นชุดผู้ชายเนาะ ชุดผู้ชายชุดผู้หญิงขาดชิ้นเดียวนะขาดแค่เสื้ออย่างเดียวเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มไปเรื่อยๆ อาชึบ ที่เผื่อไป อัตราการ drop นะแค่ 5% เองนะครับตรงนี้คืออัตราการ drop น้อยมากนะครับ โอเคช่างมัน ที่เผื่อไปอีกอันนี้ทรงผมผู้หญิงผู้ชายเหรอใช่ทรงผมผู้ชายนะครับ ก็เซตผู้ชายก็ขาดรองเท้ารองเท้าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะสำหรับพี่อ่ะอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายนะครับอ่ะ15อ่ะจึ๊บ บึ้ม ไม่ได้จริงว่ะเฮ้ยมันไม่ได้จริงเหรอนะครับไปเดี๋ยวซื้อนี้ขั้น10หน่อยดีกว่า31นะครับ31ปึ๊บ330เรียบร้อยขั้น10 400แล้วนะครับรับกล่องเปิดเลยนี่เห็นไหมบอกเลย แต่ละอย่างที่ได้เอ้ยได้ทั้งหญิงได้ทั้งชายเลยเย้เค โอเคครบแล้วนะสำหรับของตรงนี้นะครับไม่ขาดไม่เหลืออะไรนะครับแล้วก็ไป อยากสุ่มอ่ะอยากสุ่มอ่ะแบบคาใจอ่ะ มันขาดแค่อันเดียวเองอ่ะ อันเดียวเองอ่ะ แลกได้แล้วตอนนี้แลกได้แล้วนะ <laughs> ตอนนี้มันแลกได้แล้วนะอ่ะเอาเป็นของผู้หญิงก็แล้วกันนะเก็บไว้เก็บไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอหมุนอีกทีนึง อ่ะชุบ ไม่ได้นะก็แลกของผู้หญิงเก็บไว้เนาะนะครับแลกของผู้หญิงเก็บไว้นะครับบึ้มนี่เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเซต เฟบรีสไปนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้อันนี้ขาดแค่รองเท้าของผู้หญิงขาดเสื้อน่ารักดีนะครับเท่ดีนะครับช่างมันโอเคก็เกลือกันไปตามระเบียบเนาะนะครับแต่อย่าไปคิดมากนะเกมก็มีได้มีเสียนะครับก็เหมือน บางสิ่งบางอย่างนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ต่อตัวลาไปก่อนนะ
Chegou a hora,
ครับผมแล้วก็สำหรับ
solta o som.
item code ของเรานะครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดพี่ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอา item code ไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊าย บายครับทุกคน
Chegou a hora,
รักทุกคนนะ ครับผมจุ๊บๆบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆแด่
solta o som.